สวัสดีครับ อันนี้ก็คือภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ เอาไว้ ตรงที่หมายไว้แล้วนะครับ ที่ทำเอาไว้รังต่อวันนี้นะครับ ก็ถือว่ารังใหญ่นะครับ เท่าหัวนะครับ ย้ายจากบ้านคุณครูจากบึงโขงหลงนะครับ ภารกิจวันนี้ถือว่าสำเร็จครับ การย้ายรังต่อรังแรกในรอบปี 64 นะครับ สวัสดีครับ หมออนามัยนะครับ ทำหน้าที่ย้ายรังต่อนะครับ ปีนี้เจอกันอีกแล้วรังแรกนะครับ จะรอดไม่รอดก็ต้องคอยดูพรุ่งนี้นะครับ ว่ามันจะอยู่ไม่อยู่ อันนี้จาระบีนะครับ ปีก่อนน้ำมันเครื่องไม่อยู่นะครับ เอาจาระบีมาทาเลย ล็อกไว้กันมดแดงกันมดนะครับ ที่จะขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หมออนามัยเลี้ยงต่อนะครับ อีก 1 ปีนะครับ กับรังแรกนะครับ แม่เริ่มฟื้นแล้วนะครับ วางยาสลบนะครับ มาระยะทางไกลครับ จากอำเภอบึงโขงหลงถึงบ้านดอนเสียดครับ เหนื่อยพอด้วย <laughs> พอด้วยนะครับ วันนี้กรรไกรตัดกิ่งหักไปหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าไม่รู้ต้นอะไรมันแข็งนะครับ แข็งมากนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ติดตามกันรังต่อไปครับ พรุ่งนี้อีกหนึ่งรังนะครับ แล้วก็ตามมาติดๆ อีกรังหนึ่งน่าจะอยู่พิกัดแถวดงบังนะครับ ไกลมากรังนี้ก็จะตามไปเอาครับ ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ